สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีกสองช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้งสองลิงก์นะครับเรามาเริ่มต้นกันสำหรับเรื่องแรกนะครับก็แน่นอนครับมีประเด็นเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากมาให้รับฟังกันเอาบางส่วนนะครับที่น่าสนใจแล้วกันส่วนแรกครับขอหยิบยกในประเด็นของแฮร์รี่เคนนะครับซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็มีการเล่นข่าวมานานละนะครับระหว่างแมนยูกับแฮร์รี่เคนแล้วก็พอเทนฮากมารับงานกับแมนยูเนี่ยก็ยังคงมีข่าวนะครับที่แมนยูให้ความสนใจเทนฮากต้องการเคนแมนยูต้องการเคนเนี่ยนะฮะมันเป็นความจริงไหมก่อนหน้านั้นเนี่ยเราไม่ทราบนะครับจริงหรือไม่จริงเราไม่รู้นะฮะแต่ว่าในตอนนี้ครับยุคของเทนฮากเขาให้สัมภาษณ์เองนะว่าใช่นะครับก็คือแมนยูมีความต้องการจริงซึ่งเราก็รู้เกี่ยวกับคุณภาพของเคนอยู่แล้วนะครับว่าเคนเนี่ยสามารถทำประตูยิงประตูให้กับคุณได้ถึงสามสิบประตูแน่นอนแหละนะฮะในแต่ละซีซั่นซึ่งก่อนที่เราจะไปซื้อฮอยลุนเนี่ยเราก็ตัดสินใจซื้อเคนก่อนนะครับเพียงแต่ว่าในรายของแฮร์รี่เคนเนี่ยมันไม่ได้ก็เลยมาลงที่ฮอยรุนฮอยรุนเนี่ยต้องใช้เวลาครับในการสะสมประสบการณ์ต่างๆนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมแหละที่จะเอาเคนระดับท็อปของโลกเนี่ยไปเปรียบเทียบกับดาวรุ่งที่เพิ่งขึ้นมาอย่างฮอยรุนนะครับและก็อีกส่วนหนึ่งก็คือทั้งคู่เนี่ยมีความแตกต่างกันเรื่องของคุณภาพนะครับซึ่งฮอยรุนเนี่ยเทนฮากกล่าวนะว่าฮอยรุนในมุมมองเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่มีศักยภาพนะแล้วก็เราเนี่ยมีความสุขที่ได้มีการจัดการคว้าตัวฮอยรุนมาร่วมทีมนะครับแต่ก็ต้องย้ำกันอีกรอบหนึ่งว่าฮอยรุนต้องใช้เวลาในการเก็บประสบการณ์นะครับในการพัฒนาตัวเองกันต่อไปนะครับสุดท้ายเราก็ยินดีนะที่เราเนี่ยได้มีการคว้าตัวศูนย์หน้าดาวรุ่งรายนี้เข้ามาร่วมทีมได้แล้วก็เราได้เห็นศักยภาพในการทำประตูของฮอยรุนมาอยู่บ้างแล้วนะครับส่วนในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับจะพูดได้ว่าฮอยรุนก็มีช่วงเวลาที่ไม่ดีเหมือนกันแล้วก็ช่วงเวลาที่ดีในช่วงที่เขาเนี่ยทำประตูได้แบบต่อเนื่องหลายเกมติดต่อกันเราจะได้เห็นนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาการบาดเจ็บแล้วก็เป็นช่วงที่เจ้าตัวเนี่ยก็ขาดความสม่ำเสมอไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องปกติสำหรับนักเตะที่ถือได้ว่าเป็นแบบนักเตะอายุน้อยอะไรประมาณนั้นครับที่จะมีเรื่องของฟอร์มการเล่นที่แบบขึ้นขึ้นลงๆนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่ามันก็ส่งผลต่อภาพลบของทีมด้วยนะครับเกี่ยวกับผลงานภาพรวมนั่นแหละส่งผลภาพลบหมายถึงว่าพอไม่มีฮอยลุนเนี่ยเรื่องของการจบสกอร์ก็ขาดหายไป แล้วก็ตอนที่ฮอยรุนกำลังฟอร์มดีแทนว่าฮอยรุนจะได้รับโอกาสแบบต่อเนื่องถูกไหมฮะแต่ดันเป็นว่าโชคร้ายมีอาการบาดเจ็บพอกลับมาความต่อเนื่องก็ไม่มีอีกนะฮะนั่นคือสิ่งที่เป็นผลเสียต่อทีมด้วยนะครับแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับมันไปนะอ่ะประมาณนี้ครับเรื่องของฮอยรุนแล้วก็แฮร์รี่เคนที่เทนฮากให้สัมภาษณ์เองนะครับว่าแมนยูมีความคิดเอริกเทนฮากมีความคิดที่จะซื้อนำเข้าแฮร์รี่เคนเข้ามาร่วมทีมไม่ได้แต่ว่าล้มเหลวนะครับส่วนประเด็นอื่นๆครับที่น่าสนใจนะฮะก็จะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของดาวรุ่งอีกสองคนก็คือเจ้าหนูคอบบี้ไมนูนะครับและกานาโชนะครับเทนฮากกล่าวออกมานะครับว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นนักเตะอายุน้อยอนาคตไกลนะแล้วก็มีชื่อติดทัพทีมชาติอังกฤษแล้วก็อาเจนเรียบร้อยแล้วนะฮะกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นกำลังพัฒนาตัวเองในทิศทางที่ดีเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยแสดงให้เห็นว่ามีการยกระดับการเล่นที่ดีขึ้นในช่วงหลังมานี้ครับแต่เราต้องการมากกว่านี้สำหรับทั้งคู่นะครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าโลกของฟุตบอลเนี่ยมันมีการดำเนินการไปเร็วมากๆมีการพัฒนาการไปอย่างรวดเร็วนะครับดังนั้นเนี่ยคุณจะหยุดนิ่งไม่ได้คุณต้องมีการปรับปรุงตัวเองโดยตลอดเวลานะครับพัฒนาตัวเองโดยตลอดเวลานั่นคือสิ่งสำคัญเราต้องการคุณภาพมากกว่านี้สำหรับสองดาวรุ่งสองรายนี้ทำได้ดีแล้วณปัจจุบันแต่ต้องพัฒนาตัวเองต่อไปต้องอย่าหยุดพัฒนานะครับนั่นคือสิ่งที่เทนฮากพูดถึงดาวรุ่งสองรายนี้ที่ขึ้นมาแบบเต็มตัวในช่วงฤดูกาลนี้นะครับส่วนเรื่องของการประชุมอะไรต่างๆการเตรียมทีมต่างๆหลังจากนี้ครับเทนฮากบอกว่าการประชุมเบื้องต้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีนะตอนนี้เราก็ได้มีการดำเนินการบางส่วนไปแล้วอย่างรวดเร็วนะครับซัมเมอร์นี้กำลังที่จะเข้ามามันก็เป็นช่วงเวลาสำคัญนะในการเตรียมทีมในการเข้าตลาดนะครับเราต้องการก้าวต่อไปในการทำทีมของเรานะครับแล้วก็วางแผนเกี่ยวกับการสร้างทีมซึ่งในช่วงปีนี้นะฮะมันก็มีเรื่องราวความวุ่นวายเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บที่เราเนี่ยก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันในช่วงฤดูกาลหน้านะครับพูดถึงเรื่องของทีมที่เล่นแล้วก็ไม่มีสไตล์เป็นของตัวเองในช่วงฤดูกาลนี้นะครับทำไมมันถึงเกิดคำถามแบบนั้นทำไมมันถึงมองได้แบบนั้นครับเทนฮากบอกว่ามันน่าผิดหวังนะก็อาจจะหมายถึงกับสไตล์การเล่นที่มันไม่ค่อย work นะครับแล้วก็มันไม่ใช่คำพูดที่เหมาะสมเพราะผมคือคนที่อยู่กับความเป็นจริงนะเมื่อปีก่อนครับตอนที่ผมเข้ามาคุณทำการปรับเปลี่ยนแต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็เกี่ยวกับเรื่องของการชนะเกมด้วยจากปีก่อนเราค้นพบแนวทางที่จะทำให้ทีมเนี่ยประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นปีนี้เราอยากที่จะก้าวไปในอีกขั้นนะครับเราก็เลยจัดการซื้อผู้รักษาประตูที่สามารถสร้างเกมจากหลังบ้านได้กองกลางที่มีมิติอย่างเมสันเมาเข้ามาแล้วก็ซื้อฮอยรุนเข้ามานะครับแต่เหตุผลที่ว่าเรื่องของสไตล์การเล่นที่มันไม่ชัดเจนเนี่ยมันมาจากตัวหลักนะฮะตัวหลักเนี่ยมีอาการบาดเจ็บนะครับทำให้การที่จะไปเล่นแบบนั้นเนี่ยสไตล์ที่เราต้องการอาจจะหมายถึง สไตล์แบบตอนที่เทนฮากทำงานอยู่ที่อาแจกนั่นแหละมันทำไม่ได้นะครับเนื่องจากนักเตะตัวหลักเนี่ยบาดเจ็บเยอะจนเกินไปแล้วก็อาจจะมีการหมุนเวียนในแต่ละเกมเนี่ยสิบเอ็ดตัวจริงไม่ซ้ำหน้าครับความต่อเนื่องมันไม่มีมันก็เลยเป็นผลด้านลบนะครับตัวในจุดหนึ่งที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับก็ต่อเนื่องมาจากเรื่องของรูปแบบสไตล์การเล่นที่เทนฮากบอกแหละว่าอยากที่จะทำให้มันดีกว่านี้แหละแต่ว่ามันมีเรื่องของอาการบาดเจ็บเข้ามาซึ่งเทนฮากก็บอกต่อจากประเด็นเรื่องเดิมนะครับว่าอาการบาดเจ็บเนี่ยมันทำให้ทีมมีการทำทีมที่ค่อนข้างยากลำบากมากอย่างเช่นแนวรับนะฮะที่มีอาการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับเทนฮากก็บอกว่าเรามีการเหมือนกับวิเคราะห์ดูนะไม่ใช่ว่าปล่อยผ่านนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผู้เล่นได้รับบาดเจ็บในช่วงซีซั่นนี้เยอะมากๆแต่มันก็มีหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับความโชคร้ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับพอมันมีเรื่องของอาการบาดเจ็บเข้ามาครับก็อย่างที่เทนฮากได้มีการกล่าวในช่วงก่อนหน้านั้นครับว่ามันก็เลยมีผลกระทบด้านลบนะครับเกี่ยวกับการทำทีมด้วยเกี่ยวกับผลการแข่งขันด้วยนะครับที่มันออกมาได้ไม่ดีนะครับคือทุกอย่างเนี่ยจากซีซั่นก่อนแล้วก็คาบเกี่ยวมาช่วงซีซั่นเนี่ยมันกำลังอยู่ในทิศทางที่ดีถูกไหมครับมันควรที่จะทำได้ดีกว่านี้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องมาเจอความโชคร้ายเราก็ต้องมาเจอเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บเล่นเล่นงานนักเตะหลายๆคนมันก็เลยทำให้ไม่มีความสม่ำเสมอนะครับแต่โอเคเราก็ต้องโฟกัสเกี่ยวกับฤดูกาลนี้กันต่อไปโปรแกรมที่เหลือนัดชิงนะครับแล้วก็เราคาดหวังนะให้นักเตะที่มีอาการบาดเจ็บก่อนหน้านั้นเนี่ยกลับมาทันนะครับในเกมหรือโปรแกรมช่วงท้ายของซีซั่นนะครับก็ตอนนี้นักเตะตัวหลักหลายคนที่มีอาการบาดเจ็บก็เริ่มกลับมาแล้วก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมได้ในช่วงโปรแกรมท้ายๆนี้นะฮะต่อมาครับที่เทนฮากกล่าวนะครับก็คืออาการบาดเจ็บเหมือนเดิมนะครับเทนฮากบอกว่าตอนนี้เราลงเล่นไป สี่สิบเจ็ด เกมโดยใช้แผง back four รวมกัน สามสิบ แบบนะฮะซึ่งมันเนี่ยไม่ได้มาจากที่คุณเลือกเลยนะมันคือทางเลือกที่ถูกบีบหรือความจำเป็นนั่นแหละเพราะนักเตะเนี่ยมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ใครก็ตามครับที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลสักเล็กน้อยก็ยังดีเนี่ยพวกเขาจะทราบมาเป็นอย่างดีครับว่ามันจะส่งผลกระทบเป็นอย่างมากต่อมาครับที่เทนฮากกล่าวก็คือกล่าวออกมาอีกนะครับว่าจากนั้นเนี่ยคาเซเมโร่ก็มีอาการบาดเจ็บไปนานเรามีปัญหามากมายภายในทีมคุณไม่สามารถเล่นในแบบที่คุณอยากเล่นได้ตลอดเวลาพยายามเน้นย้ำแหละนะฮะเกี่ยวกับนักเตะได้รับบาดเจ็บแล้วก็ทำทีมมันก็เจอกับความยากลำบากในจุดๆนี้นะครับแต่แฟนๆเนี่ยก็อยากเห็นทีมประสบความสำเร็จนะทีมเอาชนะให้ได้นั่นคือสิ่งที่เราพยายามทำเสมอนะครับแล้วก็ต้องชื่นชมทีมที่พวกเขาเนี่ยออกไปลุยคว้าชัยพวกเขามีสปิริตในทุกๆเกมนะครับเทนฮากกล่าวต่อนะครับว่าเราทำการปรับเล็กน้อยนะเกี่ยวกับแนวทางการเล่นเพราะว่าเมื่อคุณไม่มี เซนเตอร์แบ็กที่ถนัดเท้าซ้ายแล้วกันหรือทางฝั่งซ้ายอ่ะกองหลังตัวกลางฝั่งซ้ายเนี่ยคุณก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนแนวทางการเล่นมันก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยต้องทำมันจำเป็นที่จะต้องทำนะฮะเราไม่ได้อยู่ในที่ที่เราต้องการที่จะอยู่นะครับในแง่ของแนวทางที่เราอยากจะเล่นนะจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ยอยากเล่นแบบรูปแบบแบบว่าควบคุมสถานการณ์มีมิติหลายๆแบบนะครับเราอยากเล่นลายสูงนั่นคือเป้าหมายที่เราตั้งกันเอาไว้นะครับประมาณนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เทนฮากเนี่ยพูดค่อนข้างเยอะหน่อยเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บแล้วมันก็อย่างที่บอกกันแหละนะฮะว่าพอมันมีเรื่องของอาการบาดเจ็บความโชคร้ายนักเตะตัวหลักบาดเจ็บนานบาดเจ็บหนักหลายคนทีเดียวเนี่ยหรือมันแบบสลับกันเจ็บแล้วกันบางครั้งเนี่ยสลับกันเจ็บทำให้แบบตัวจริงไม่พร้อมหน้าพร้อมตาเนี่ยจะได้เห็นนะฮะว่าเทนฮากบอกว่าเขาก็อยากทำอะเรื่องของวิธีการเล่นเล่นเกมรุกนะครับปรับแท็กติกให้มันมีมิติในการเข้าทำมากมายนะครับหรือการดันลายสูงเล่นเหมือนกับทีมดังๆทีมอื่นอะไรก็ว่ากันตามแต่นะฮะแต่ว่ามันทำไม่ได้นะครับแล้วก็เรื่องของการปรับเกี่ยวกับเกมรับล่ะมันมีวิธีการรับมือนอกเหนือจากนั้นไหมคุณเคยคิดไหมนะครับเทนฮากก็บอกนะครับว่าเขาก็เคยคิดเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวเหมือนกันนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการก็คือการนำวิธีการเล่นเกมแบบว่าเกมรุกแล้วกันมาปรับใช้กับสโมสรแมนยูดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีการปรับเกี่ยวกับให้ทีมเนี่ยเน้นเกมรับเป็นหลักถ้าเกิดตัวหลักกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันดังนั้นหากคุณเนี่ยมีการปรับตัวแล้วก็เล่นในรูปแบบแบบว่าใช้เกมรับมากๆเนี่ยนะฮะมันก็จะไม่เหมาะสมกับนักเตะที่เรามีอยู่นะครับและถ้าเกิดคุณมีผลงานไม่ดีตามมาอีกทุกคนเนี่ยก็จะเสียความมั่นใจไปตามๆกันประมาณนี้ส่วนเรื่องของเฟรงกี้เดยองนะครับเทนฮากก็บอกเลยครับว่าคือถ้าเกิดเราอยากเล่นให้เหมือนกับอาแจ็คเนี่ยจริงๆแล้วในพื้นที่แดนกลางเนี่ยนะครับมันต้องมีนักเตะประเภทแบบนี้นะก็คือแบบเฟรงกี้เดยองอย่างเงี้ยนะฮะแล้วถ้าเกิดเดยองเข้ามาและยืนคู่กับคาเซเมโร่เนี่ยจะเป็นการเข้าขากันได้เป็นอย่างดีนะหากคุณต้องการเล่นสไตล์แบบอาแจ็คนะครับคุณต้องมีประเภทแบบนี้นะฮะมันคงจะเป็นการแบบว่าส่งเสริมกันได้เป็นอย่างดีแหละลงตัวนะครับที่เดยองจับคู่กับคาเซเมโร่ในแผงกองกลางตัวกลางนะครับส่วนเรื่องของความต้องการแล้วก็ความผิดพลาดความล้มเหลวในการคว้าตัวเดยองไม่สำเร็จในช่วงซัมเมอร์แรกของเทนฮากเนี่ยเทนฮากก็บอกนะว่ามันทำอะไรไม่ได้นะครับจริงๆถ้าเกิดเราดูในช่วงเวลาที่ผ่านมาเทนฮากพยายามอธิบายนะว่าคือมันก็เป็นไปได้ยากนะที่เราเนี่ยต้องการนักเตะรายชื่อตามนั้นแบบเป๊ะๆมันเป็นไปได้ยากนะครับมันก็ต้องมีสักครั้งหรือหลายๆครั้งแหละที่เราไม่ได้นักเตะตามที่เราต้องการนะครับไม่รู้แหละว่าเป็นเหตุผลในรูปแบบแบบไหนนะแต่ว่ามันก็ต้องมีซึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้นักเตะตามที่เราต้องการเราก็ต้องมีการพัฒนาสร้างขึ้นมานะครับแล้วก็เอามาปรับใช้อะไรก็ตามแต่หลังจากนั้นนะฮะก็ประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องราวของเทนฮากนะที่น่าสนใจบทสัมภาษณ์ภาพรวมนะฮะที่สรุปมาให้รับฟังกันส่วนเรื่องของข้อมูลออกมาจากเบนเจคอบนะครับเบนเจคอบก็บอกว่า แมนยูกำลังวางแผนที่จะทบทวนอนาคตของเอริกเทนฮากแน่นอนนะครับหลังจากสิ้นสุดฤดูกาลนี้แมนยูก็มีแผนนะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกุนซือรายใหม่ยังอยู่ในหัวนะครับยังมีแนวความคิดอยู่แล้วก็วิเคราะห์ผู้จัดการทีมในกรณีที่ว่ามีการเข้ามาแทนที่เอริกเทนฮากในช่วงหลังจากนี้นะฮะโอกาสการปลดยังไม่ตัดนะครับซึ่งเจคอบบอกว่าถึงแม้ว่าเทนฮากจะพาทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้ก็ตามครับแต่สุดท้ายทางสโมสรก็ยังคงมีการพิจารณาแล้วก็ประเมินผลงานภาพรวมของเทนฮากอยู่ดีนะครับก่อนที่จะมีการตัดสินใจอีกรอบหนึ่งนะครับสรุปง่ายๆก็คือ เอฟ เอ คัพเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตัดสินว่าเทนฮากจะได้ไปต่อหรือไปไม่รอดนั่นเองนะครับคือมันต้องเอาสมมติว่าคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพเนี่ยก็ต้องเอาเรื่องนี้ไปรวมกับเรื่องอื่นด้วยมันมีหลายๆข้อนะครับที่ทีมบริหารชุดใหม่ของแมนยูเนี่ยต้องเอาหลายๆเรื่องไปวิเคราะห์เจาะลึกแบบละเอียดนะครับคือก็คงจะเอาแบบการทำงานของเทนฮากตั้งแต่ปีแรกๆจนณปัจจุบันเนี่ยมาประเมินกันว่าแนวทางมันตรงกันไหมคลิกกันไหมนะครับก็คงไม่ใช่แบบเอาแค่ข้อถึงสองข้อเนี่ยนะฮะมาประเมินกันหรอกนะครับมันต้องแบบประเมินแบบเป็นละเอียดแล้วก็วงกว้างมากๆนะครับเกี่ยวกับอนาคตของผู้จัดการทีมนะฮะส่วนประเด็นของโทมัสทุนเคิลนะครับเจคอบบอกว่าแหล่งข่าวใกล้ชิดของทุนเคิลเนี่ยมีการเปิดเผยออกมานะครับว่าทุนเคิลต้องการรับงานที่สโมสรแมนยูนะทุนเคิลต้องการกลับมาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็เขามองว่าภารกิจของเขาที่ลีกอังกฤษเนี่ยยังไม่เสร็จสิ้นนะครับส่วนเรื่องของเจดอนซานโชครับเจคอบบอกว่าทางซานโชต้องการอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต่อไปในช่วงฤดูกาลหน้างบประมาณในการซื้อนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้เบื้องต้นนะครับอาจจะมีรายรับหรือว่าเงินให้ใช้ประมาณหนึ่งร้อยล้านปอนด์เป็นเงินเบื้องต้นก่อนการขายนักเตะนะครับซึ่งสโมสรทราบดีครับว่าถ้าเกิดอยากได้เม็ดเงินการใช้ที่เยอะมากกว่านั้นเนี่ยแมนยูจำเป็นที่จะต้องมีการขายนักเตะหลายคนออกจากทีมนะครับเพื่อสร้างรายรับนั่นเองส่วนอนาคตของแดนแอสเวิร์ดนะครับเบนเจคอบบอกว่านิวคาสเซิลคาดว่าจะตัดสินใจเลือกผู้อำนวยการทางกีฬาคนใหม่ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับเมื่อเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นแดนแอสเวิร์ดกับแมนยูก็มีแนวโน้มว่าจะจบดีลกันได้มีโอกาสที่แอสเวิร์ดจะมารับงานกับสโมสรแมนยูทันในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ได้นะครับรอลุ้นกันส่วนเรื่องของเอริกเทนฮากครับมีข้อมูลจากสปอร์ตบิลนะครับมีการระบุออกมาว่าบรรดาผู้บริหารของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยนะฮะได้มีการเริ่มพูดคุยถึงชื่อของเอริกเทนฮากที่ในตอนนี้อนาคตของเทนฮากมันเข้าขั้นแบบ ห้าสิบห้าสิบ นะฮะซึ่งถ้าเกิดไปไม่รอดกับฝั่งแมนยูทางบาเยิร์นก็อาจจะมีการพิจารณาเอริกเทนฮากมาเป็นผู้จัดการทีมรายใหม่ในช่วงฤดูกาลหน้านะครับซึ่งบาเยิร์นเนี่ยตอนนี้นะครับคือ สนใจใครก็แป๊กค่อนข้างเยอะนะครับล่าสุดก็เป็นรับลังนิกที่ได้มีการบอกปัดข้อเสนอแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เป็นอลอนโซอีกนะฮะแล้วก็ประมาณ สองถึงสาม รายชื่อมากกว่านั้นนะครับที่มีข่าวเนาะก็มีการแบบว่าติดภารกิจด้วยแล้วก็บางรายก็เป็นการบอกปัดข้อเสนอนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเทนฮากเนี่ยคือมันมีโอกาสเป็นไปได้สูงไงเพราะว่าในแง่ของถ้าเกิดเทนฮากโดนปลดเท่ากับว่าว่างงานบาเยิร์นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะดึงเทนฮากได้แบบสบายๆนะครับก็ทางฝั่งแมนยูเราก็มีข่าวกับทุนเคิลด้วยเหมือนกันนะประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องของคูเรียนโรเบเตกีนะครับตามรายงานจากสื่อของฝั่งอิตาลีนะครับผมมองได้เลยว่าเป็นเป็นข่าว gossip แน่นอนนะฮะซึ่งโรเบเตกีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเคยมีข่าวกับแมนยูนะเป็นหนึ่งใน list รายชื่อแหละที่มีข่าวกับฝั่งแมนยูในเรื่องของการเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมแต่ว่ามันนานมาละหลายเดือนก่อนแล้วแล้วก็ล่าสุดเนี่ยช่วงหลังวันนี้ไม่ค่อยมีข่าวนะครับสื่ออิตาลีบอกว่าโรเบเตกีเนี่ยกำลังรอการติดต่อจากสโมสรแมนยูอยู่คือมันเคยมีข่าวว่าโรเบเตกีต้องการรับงานแมนยูอ่ะคือแบบสนใจงานแมนยูเป็นอย่างมากแต่ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูกับเทนฮากมันก็ยังแบบเก้าอี้แข็งอยู่อ่ะคือไม่ยอมปลดสักทีแล้วก็ล่าสุดเนี่ยทำให้โรเบเตกีก็มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมแล้วก็มีเอซีมิลานด้วยนะฮะแต่ว่าโรเบเตกีก็ยังรอนะนี่คือรายงานจากสื่อของฝั่งอิตาลีแต่ถ้าเกิดเอาแบบเชื่อถือได้นะผมมองว่าสื่อนี้เลยครับ The Guardian The Guardian เนี่ยเขาบอกว่าเวสต์แฮมเนี่ยขยับเข้าใกล้การบรรลุข้อตกลงกับโรเบเตกีแล้วซึ่งถ้าเกิดอิงตาม The Guardian เนี่ยก็หมายความว่ามีโอกาสเป็นไปได้กับฝั่งเวสต์แฮมมากกว่าแล้วก็ถ้าเกิดเอามาโยงกับแมนยูก็น่าจะเป็นข่าวลืออย่างที่ผมบอกไปนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องนี้ก็ตัดกันไปนะครับตามรายงานจาก Daily Mail นะครับมีการระบุออกมานะครับว่ามาคาแรชฟอร์ดก็เตรียมพบปะพูดคุยกับเซอร์จิม แรดคลิฟแล้วก็ทีมงานบริหารชุดใหม่เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตของเจ้าตัวนะครับซึ่งตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยก็โดนโถมอย่างหนักเกี่ยวกับเรื่องของฟอร์มการเล่นต่างๆนะฮะแล้วก็เหมือนกับเจ้าตัวเนี่ยอาจจะไม่มีความสุขกับการเล่นการค้าแข่งในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดต่อไปอีกแล้วในช่วงหลังจากนี้นะครับทางเซอร์เดฟเบลฟอร์ดนะฮะก็จะเป็นแบบผู้นำในการเจรจาในการพูดคุยกับแรดฟอร์ดเป็นการส่วนตัวนะครับแล้วก็จะถามคำถามแหละว่าตกลงแล้วเนี่ยคุณยังต้องการมุ่งมั่นอยู่ต่อไหมนะครับคุณต้องการแบบว่าเลือกย้ายทีมอะไรหรือเปล่านะครับก็เอาแบบให้เคลียร์เลยนะครับก็เอาแบบให้มันชัดเจนนะฮะถ้าเกิดคุณอยากอยู่ต่อคุณก็ต้องแบบกระตุ้นตัวเองหน่อยนะครับเค้นตัวเองกลับมาเข้าที่เข้าทางให้ได้เหมือนกับซีซั่นก่อนที่แบบยิงได้แบบหลายประตูถูกไหมครับสามสิบประตูอะต้องเอาแบบนั้นนะฮะเอาความมุ่งมั่นกลับมานะครับก็ต้องเคลียร์หลายๆอย่างเกี่ยวกับอนาคตของแรดฟอร์ดนะฮะตามรายงานจาก Daily Mail นะที่มีการระบุกันออกมาตอนนี้ก็ทีมผู้บริหารชุดใหม่เนี่ยจะมีการทำงานแบบรวดเร็วมากเอาแบบให้มันเคลียร์เลยแล้วก็ซัมเมอร์ใกล้ที่จะถึงแล้วด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการพูดคุยแหละส่วนเรื่องของ บรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับก็เป็นกระแสข่าว gossip มีการระบุออกมาล่าสุดนะครับก็มีรายงานกันออกมาจากสปอร์ตกีด้าบอกว่าบาร์เซโลนาตกเป็นข่าวเตรียมเปิดการเจรจาเพื่อเซ็นสัญญากับบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับกองกลางกัปตันทีมของแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งมันมีกระแสข่าวเนื่องจากว่าทางบรูโน่เนี่ยเพิ่งให้สัมภาษณ์แบบว่าเหมือนกับเปิดช่องอะว่าหลังจากจบฟุตบอลยูโรเนี่ยเขาอาจจะมีการพิจารณาเรื่องของการย้ายทีมก็ได้พอบรูโน่พูดแบบนั้นเนี่ยทำให้กระแสข่าวการย้ายทีมเนี่ยมันก็เป็นกระแสออกมาหนักมากๆนะครับแล้วก็ถึงขั้นที่สื่อของฝั่งสเปนเนี่ยเขาบอกว่าเอเย่นของบรูโน่เนี่ยก็มีความสนิทใกล้ชิดกับฝั่งของบาร์ซ่าอยู่แล้วก็อาจจะมีการนำเสนอบรูโน่ให้กับทางฝั่งบาร์ซ่าก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะถึงขั้นที่เดี๋ยวๆเนี้ยมีการติดต่อเจรจากับทางแมนยูเบื้องต้นอะไรประมาณนั้นนะครับก็ต้องรอติดตามกันซึ่งบรูโน่จากภาพล่าสุดก่อนเกมนะครับเจ้าตัวก็ยังคงใส่เฝือกนะก็มาลุ้นกันนะฮะว่าจะพร้อมหรือเปล่าเทนฮากก็บอกว่าปกติแล้วก็คือบรูโน่แกแบบพยายามที่จะทำให้แบบตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สุดอะถึงแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บแต่ว่าด้วยความที่เป็นบรูโน่ครับจะแบบกระตุ้นตัวเองพยายามแบบทำให้ตัวเองพร้อมเพื่อลงสนามไม่ได้ปกติแล้วเจ้าตัวจะแบบไม่ยอมให้ชื่อของเขาเนี่ยโดนตัดทิ้งนะครับก็รอติดตามกันแล้วก็ดาวรุ่งจากเยอรมันนะครับของสโมสรชาลเก้มีรายงานออกมาจากฟุตบอลนิวนะครับก็มีการระบุออกมานะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังให้ความสนใจกับอาซานอูเอดราโอโกนะครับ wonderkid ของชาลเก้มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะเป็นนักเตะวัยเพียงแค่สิบเจ็ดปีนะครับแล้วก็ได้รับความสนใจจากทั้งนิวคาสเซิลที่เป็นตัวเต็งนะครับแล้วก็มีซิตี้แล้วก็รวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับคือเขาบอกว่ามันเป็นแบบเหมือนแบบเทพ เอฟ เอ็ม อะ Football Manager นะครับก็น่าจะเป็นเด็กมีของคนหนึ่งแหละนะครับผมไม่ได้แบบมีการติดตามนะแต่ว่าเรื่องของความน่าสนใจเนี่ยดูแต่ละทีมครับให้ความสนใจมันก็อาจจะมีฟอร์มที่ดีมาก่อนหน้านั้นนะครับเขาบอกว่ามีค่าตัวประเมินออกมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกจุดแปด ล้านปอนด์แต่สถานการณ์ในตอนนี้เนื่องจากแบบหลายทีมสนใจนะทำให้ตัวเลขเนี่ยมันพุ่งขึ้นไปหลายเท่าเป็นประมาณ สี่สิบสาม ล้านปอนด์นะครับคือถ้าเกิดนักเตะยังมีฟอร์มที่ดีจนจบซีซั่นนะครับแล้วก็หลายๆทีมต่างให้ความสนใจเนี่ยชาลเก้ก็จะมีการโก่งค่าตัวขึ้นไปนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือดาวรุ่งรายนี้มีสัญญาอีกหลายปีนะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นชาลเก้ไม่กดดันนะครับสามารถโกงราคาค่าตัวได้ส่วนประเด็นปิดท้ายครับสื่ออังกฤษครับก็ได้มีการเปิดสถิติเกี่ยวกับผอ.โรงพยาบาลนะครับอย่างอองโตนี่มาร์ซิยาลนะฮะในตลอด เก้า ปีกับสโมสรแมนยูนะครับซึ่งสถิติของมาร์ซิยาลออกมาเนี่ยก็คือ มีอาการบาดเจ็บไปแล้ว ยี่สิบสาม ครั้ง โดยนับเป็นจำนวนเกมที่พลาดลงสนามเนี่ย เก้าสิบสี่ นัด แล้วก็ต้องใช้เวลาพักเนี่ยราวๆ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด วัน หรือเกือบๆสองปีเลยทีเดียวนะฮะ ก็ถือว่าโคตรเยอะนะครับ มีเพียงแค่ไม่กี่ซีซั่นที่ทำได้ดีนะครับ น้อยมากๆ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่แมนยูเนี่ยจะไม่ต่อสัญญาแล้วก็เตรียมปล่อยมาร์ซิยาลแยกทางกับมาร์ซิยาลไปในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ แบบไร้ค่าตัวด้วยนะฮะ โอเคครับ ก็หมดแล้วนะครับ นี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ